สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ เรามาเปิดนะครับพลิกชีวิตกันนะฮะตอนที่ห้าพี่นะตอนสุดท้ายครับ เรามารับชมว่ารายการนี้นะครับ อี พี นี้จะได้อะไรสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆกันบ้างนะครับสำหรับนี้ครับเดี๋ยวมาลุยกันครับพี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะฮะทักมาได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนี่ครับเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับพี่ชายนะครับ เดี๋ยวไปลุยรายการที่หนึ่งกันเลยฮะ เดือดเดือดครับพี่นะรุ่นนี้ความสวยความคมริ้วรอยนะฮะหน้าใบหน้าหลวงปู่นะฮะคมชัดมากเลยนะคมชัดมากเลยรุ่นนี้พี่ชายนะฮะเดี๋ยวมาเรามาลุยรายการที่หนึ่งกันเลยฮะ รายการที่หนึ่งครับเปิดออกมาโอ้โหเปิดมาเป็นหน้ากากนวเอ้ยเนื้อนวะเลยนะพี่นะ นวะลงยาเขียวหน้ากากเงินซาตินเลข code number ยี่สิบสี่ฮะนี่ฮะ นวะนะครับนะราคาเดิมพี่ชายนะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับโอ้โหนะแค่รายการแรกเปิดมาก็เด็ดเลยครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ รายการที่สองครับนะเนื้อทองแดงลงยาส้มหน้ากากนวะ เลข code number หมายเลขห้าครับ เลข code number หมายเลขห้าพี่รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทฮะ รายการที่สองขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้นะฮะลงยาส้มสวยๆพี่ชายนะครับรายการที่สองนะครับ โอ้โห ต่อมารายการที่สามฮะรายการที่สามเนื้อทองประธานลงยาฟินิกซ์หน้ากากนวะหน้าหลังงานเลี่ยมกรอบฮะรายการนี้ได้เป็นงานเลี่ยมกรอบครับพี่ชายนี่ฮะ โอ้โห งานเลี่ยมกรอบพี่เลข code number หมายเลขสี่สิบแปดครับงามงามพี่ชายนะครับรายการนี้แบ่งปันราคาเดิมพี่ชายนะครับนะขอที่สี่ร้อยนะครับขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะพร้อมกรอบไปบูชาบูใช้กันได้เลยพี่ชายนี่ฮะ นวะหน้าหลังด้วยนะครับรายการที่สามนะครับทีเด็ดเลยพี่ชายนะฮะ ต่อมาฮะรายการถัดไปพี่ชายรายการที่ โอ้โห รายการที่สี่ฮะรายการนี้เนื้อนวะนะครับ ลุงฝั่งเพชรนะครับ ซี แซด นะครับนี่ เลข code number หมายเลขหกสิบสองครับ เลข code number หมายเลขหกสิบสองหน้ากากเงินซาตินหลังปิดตาเนี่ยฮะโค้ดรวยพี่ นี่ฮะโค้ดรวยพี่องค์นี้นะครับ โอ้ยรายการนี้นะครับผมขอที่ห้าร้อยนะครับ นี่ฮะรายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทพี่ชายครับรายการที่สี่ฮะโอ้โหงามๆนะครับตัวท็อปเลยพี่องค์นี้นะองค์ท็อปเลยนะครับนะ รายการที่ห้าครับมาลุยกันต่อพี่ชาย นี่ฮะ โอ้โหนะเปิดไปสี่องค์นะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนองค์ให้ดูองค์ที่สี่กันนะ เดือดจริงฮะองค์นี้ฮะ ความสวยพี่นี่ครับตอกรวยนะฮะ เนื้อนวะหน้ากากเงินแท้ปัดซาตินด้านหลังหน้ากากชุบเงินลงยา โอ้โหน่าสวยจริงรวมมันจะแปดนะ รายการที่สี่นะครับ มาลุ้นกันต่อฮะรายการที่ห้าครับ ต้องย้อนกลับไปให้ดูเลยพี่รายการท็อปนะ รายการนี้หน้าอะไรพี่เอ่ย รายการนี้เนื้อทองแดงหน้ากากเงินเต็มแผ่นนะโอ้โห หน้ากากเงินเต็มแผ่นออกอีกหนึ่งองค์นะพี่ หน้ากากเงินเต็มแผ่นออกอีกหนึ่งองค์ฮะโอ้โห สวยจัดพี่ชายรายการนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบหกนะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบหกพี่รายการที่ห้าครับ งามๆเดือดๆเลยพี่ชายรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทรายการนี้ขอที่สี่ร้อยพอพี่แค่หน้ากากเงินอนเดียวก็เกินแล้วพี่หน้ากากเงินเต็มแผ่นพี่ชายรายการที่ห้าเลยครับขอสี่ร้อยบาทนะครับ โอ้โหห้ารายการแรกบอกเลยว่าทีเด็ดกันเลยพี่ชายนี่ครับ มาลุ้นกันต่อฮะรายการที่หกครับโอ้โห เด็ดเด็ดนะเด็ดเด็ดนะฮะ รายการที่หกเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาฟ้าครับ เนื้อทองทิพย์ลงยาฟ้าครับ เลขคนเบอร์หมายเลขแปดสิบห้า เลขคนเบอร์หมายเลขแปดสิบห้าพี่นะรายการที่หกนะครับ เอาไปสองร้อยบาทพอพี่นะฮะสองร้อยบาทพอครับนะต่อมารายการถัดไปครับพี่รายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อนวะลงยาเหลืองหน้ากากเงินแท้ปัดซาตินเลขโค้ดเบอร์หมายเลข เจ็ดสิบเอ็ดนี่ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ นี่ฮะ หน้ากากเงินแท้นะครับปัดซาตินนะครับ นี่ฮะรายการนี้สวยพี่ชายรายการเจ็ดนะครับสี่ร้อยบาทราคาเดิมพี่ชายนวะนะครับ โอ้โหโหดนะฮะ สวยงามจริงๆฮะ รายการนี้ครับมาลุยกันต่อพี่รายการที่แปดครับเปิดออกมาเนื้อเงินหน้ากากทองคำหรือเปล่าพี่โอ้โหกระไหลเงินนะ กระไหลเงินลงยาแดงพี่พัดยศลงยาเลขคนเบอร์แปดสิบห้าครับนี่ฮะ โอ้โหอย่างเงินหน้าทองคำฮะองค์ดาราครับนะรายการนี้ นะฮะรายการนี้เหมือนเดิมพี่ชายเปิดแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนี่ครับ ขอสามร้อยห้าสิบบาทพี่องค์ดาราพี่สวยๆเลยเนื้อเงินลงเอ้ยนะกระไหลเงินลงยาแดงพี่โอ้โห นะฮะองค์ดาราองค์โชว์องค์บนสุดฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายรายการที่สิบรายการที่เก้าฮะ รายการที่เก้าเปิดออกมาครับเนื้อนวะลงยาแดงหน้ากากเงินซาตินพี่เลขคนเบอร์หมายเลขห้าสิบห้า นี่ฮะยาแดงพี่ เลขคนเบอร์หมายเลขห้าสิบห้า รายการนี้สวยๆครับนี่ฮะ รายการที่เก้านี่ครับงามๆพี่ชายนี่ครับ เอาไปสี่ร้อยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบครับ รายการที่สิบเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหเนื้อสตะผิวลุ้งตอกโค้ดเก้ารอบหน้ากากชุบเงินนี่ฮะถ้าอย่างเงี้ยหน้ากากชุบเงินนะพี่เลขโค้ดเบอร์เป็นเจ็ดหน้ากากหน้ากากเงินคือหน้ากากเงินแท้พี่ นี่ฮะ หน้ากากชุบเงินพี่ลงยาจีวรครับ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับจับคู่สี่ร้อยนะพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยนะองค์ไหนสองร้อยจับคู่สามร้อยห้าสิบนะพี่ องค์ไหนองค์สามร้อยจับคู่ห้าร้อยได้เลยนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่ป้าบ โอ้โหรายการเนื้อทองแดงนะ ลงยางม่วงหน้ากากนวะพี่เลขคนเบอร์มาเลขสามสิบหกรวมมาได้เก้ารายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองฮะ รายการที่สองเปิดมาเป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยาเหลืองฮะลงยาจีวรเลขคนเบอร์หมายเลขสี่สิบหก นี่ฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทพร้อมจะส่งพี่ชายสองร้อยบาทพร้อมจะส่งพี่นี่ครับ ต่อมารายการถัดไปครับรายการที่สิบสามอ่ะ โอ้โห รายการที่สามเนื้ออะไรพี่ รายการที่สามเนื้อมหาชนวนเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบห้าครับลงยาม่วงลงยาจีวรครับ รายการที่สองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับคมๆนะสวยๆนี่ครับจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรุ่นนี้ราคาจองคือสองร้อยสี่สิบกว่าบาทนะครับ รายการถัดไปพี่ชายนะฮะ รายการที่สิบสี่ฮะ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้ออัลปาก้าลงยาชมพูฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสามครับเนี่ยฮะ รายการนี้เอาไปครับพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทนี่ครับรายการที่สิบสี่ มาลุ้นกันต่อครับและรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนหน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรปิดตาครับหน้ากากชุบเงินลงยา เลขค้นเบอร์เก้าสิบสองครับ นี่ฮะสวยๆพี่ชายเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพี่หน้ากากเงินนะครับแค่หน้ากากเงินเงินนะครับนะก็เกินร้อยแล้วพี่ชายนะครับหนุ่มในฐานะนี่คือจะสร้างนะครับนะทราบต้นทุนนะฮะทราบต้นทุนอยู่นะครับคร่าวๆนะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบหกนะครับ นะครับถ้าเรื่องการดูแลจัดสร้างนะครับผมมารับดูแลอยู่นะครับพี่ชายนะครับ มารายการที่สิบหกเปิดขึ้นมาฮะ สิบหกเปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ยเนื้อทองทิพย์ลงยาฟินิกซ์พี่ชายเลขคนเบอร์เก้าหกลงยาฟินิกซ์เหมือนลงยาไล่สีใช่พี่ชายนี่ครับ รายการนี้รายการที่สิบหกนะสองร้อยบาทเท่านั้นพี่ชายสองร้อยบาทได้บูชาพระที่สวยกันไปได้เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้ออัปปาก้าลงยาส้มลงยาจีวรครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาส้มลงยาจีวรพี่นี่ครับรายการนี้เหมือนเดิมพี่ชายนะครับแบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ฮะดูครับความคม นี่ฮะ สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบแปดนะฮะวันนี้เปิดสิบเก้าองค์นะครับพี่ชายนี่ฮะ เปิดสิบเก้าองค์นะครับ รายการที่สิบแปดเอ้เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้ออัปปาก้าลงยาม่วงฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบแปดฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขยี่สิบแปดครับเนี่ยลงยาม่วงนะสวยๆพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทยกคู่สี่ร้อยได้เลยนี่ครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบเก้าพี่รายการสุดท้ายฮะรายการที่สิบเก้าเปิดมาพี่รายการสุดท้ายเนื้อนวะลงยาธงชาติหน้ากากเงินซาตินพี่ลงยานะฮะจีวรเนี่ยหลังภาพปิดตาเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบ แปดฮะเลขค้นเบอร์เลขสามสิบแปดพี่นี่ นวะนะครับลงยาธงชาติสวยๆพี่สี่ร้อยบาทนะครับนะสี่ร้อยบาทนะครับ นะผมขออีกหนึ่งองค์พี่นะมีเหรียญโชคดีนะหลงเหรียญองค์หนึ่งนึงขอเจิมขอแจมให้หน่อยพี่นะขอแจมสักองค์หนึ่งแล้วกันนะครับนะมีองค์หนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมานะครับหลงอยู่องค์หนึ่งพี่นะครับ เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้โอ้โห เนื้อนวะด้วยนะพี่นะเนื้อนวะมันปูนเริงยาไล่สีแดงเหลืองขอบดำหน้ากากเงินแท้ปัดซาตินเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบสี่ฮะ นี่ฮะลงยาไล่สีด้วย นี่ฮะสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะฮะนะสำหรับนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบรายการนะครับลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับนะรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้ฝากขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ